เผยความสนิท หมาก-คิมยังไงดีอยู่บ้านใกล้เป็กมีคนสงสัยจะเจอแบบกบทรงสิทธิ์หรือเปล่า เผยความสนิทอำพลยกรถให้ป้ายแดงคันแรกในชีวิตให้ด้วย นิกกี้ณฉัตรพาไปบุกอาณาจักรเป็กสัญชัยในรายการซุปตาพาตะลุยบุกฐานลับ เป็กสัญชัยเองตระกูล เข้าไปเยี่ยมชมบ้านอาณาจักรอลังการรวมทั้งธุรกิจต่างๆส่องของสะสมทั้งรถหรูกีตาร์และอีกมากมาย โดยตอนหนึ่งนิกกี้ถามถึงเขาลือว่าพี่ขอให้พี่กบทรงสิทธิ์ช่วยย้ายบ้านเป็กยอมรับว่าเรื่องจริงบ้านตรงข้ามพี่กบเขาขายพอดีเลยบอกพี่กบย้ายไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าบ้านใหญ่กว่าดูสมฐานะมากกว่าหลอกล่อตั้งนานแกก็ไม่ยอม นิกกี้แล้วทำไงเขาถึงยอม เป็กซื้อราคาแพงกว่าเดิมตอนทุบห้องพระแกมายืนน้ำตาไหลเหตุการณ์ 4-5 ปีมาแล้ว ขณะที่ล่าสุดพบว่าบ้านคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน พระเอกนางเอกหมาก-ปริญ และคิมเบอร์รี่เรือนหอก็มาอยู่ใกล้บ้านเป็ก ด้วย นิกกี้มองออกมาเห็นบ้านอีกหลังข้างๆถามว่า ตรงนี้ก็บ้านพี่เหรอ เป็กไม่บ้านหมากกับคิมไงนั่นพี่ดุ๊กพานุเดชมาทำรายการนั่นคิม เลย นิกกี้อ๋อพี่ดุ๊กมาทำสวนให้ถ้าวันหนึ่งพี่บอกหมาก-คิมช่วยไปอยู่บ้านฝั่งโน้นได้ไหม เป็กมันมีคลองขั้น นิกกี้บ้านหมาก-คิมสวยมากมาถ่ายบ้านพี่เป็กได้เห็นบ้านหมาก-คิม ด้วย พร้อมทั้งเปิดโรงรถหรูเรียกว่าคลังรถเลยเผยรถของหนุ่ยอำพลคันแรกที่เขาซื้อป้ายแดงจากน้ำพักน้ำแรงเขาวันหนึ่งเขาก็ยกให้พี่ความสนิทสนมกันตั้งแต่วันน้องกายเกิดวันแรก30กว่าปีจะ40ปีแล้วก็สนิทกัน